อยู่ในวัดครับ อันนั้นยานพาหนะ หลวงตาหนันนะครับ หลวงตาหนันท่าน ไม่มีไฟฟ้าครับ ใช้เครื่องปั่นไฟ อยู่บ้านอยู่บ้านเปือย แผงนี้เนี่ยก็ monocrystalline ครับคุณผู้ชม ท่านบอกวางตรงนี้แหละ ประหยัดค่าใช้จ่ายดี นะครับ สามร้อยสี่สิบวัตต์สองแผง แต่คุณผู้ชมครับ เพิ่นว่าน้ำมัน อยู่ประมาณสองเมตร เอ้าลูกเปี้ย ลูกน้องไปไหนหมดอ่ะ
โอ้ยท่านหนีเพิ่นเหรอครับผม
เอ้า คิดว่าติดโควิดอ่ะ
เออนั่นละไปเพิ่นแล้วตายเพิ่นแล้ว
เออ <laughs> บ่อเล็กครับบ่อสี่นิ้วเอง ก็มาทำกับช่างอ้วนนะครับ ตั้งแต่เช้า มาสิบโมงใช่ไหม
ใช่ครับ
เพิ่นเราเอ่อท่านอยากให้ใช้ท่อใหญ่นะครับ ท่อสองนิ้ว ก็เอาตามใจท่าน น้ำไหลดีไหมเนี่ย
ไหลดีอยู่ครับผม
เนาะ แต่บอกให้เต็มท่อไม่เต็มหรอกครับคุณผู้ชมเพราะว่าอันนี้ท่อสองนิ้ว เมาส์ของปั๊มเนี่ยก็ นิ้วสองเองนะครับ แต่ท่อเดิมของ ของหลวงตาท่านมี สองนิ้ว ท่านก็เลยให้ใช้สองนิ้ว
ครับท่าน อ่างบงบน้อยครับ รอคนใจบุญมาทำบุญครับผม
เนาะ
ครับผมแล้วก็
ก็ภาวนาไว้อยู่เหมือนกันนะ
ครับแล้วจัดจัดชุดสีแดงให้ได้เลยครับผม
เออสี่แรงเลย
ครับ แต่ช่วงนี้ใช้แรงเดียวไปก่อนครับผม
<laughs> หกร้อยวัตต์ครับคุณผู้ชม อ่ะ ก็เนี่ยท่านก็ยังใช้เตาแก๊สเพราะไม่มีไฟฟ้าจริงคุณผู้ชมนี่ท่านก็เอามาตั้งไว้เดี๋ยวก็จะกินกาแฟ สักจอกอยู่ ท่านก็เข้าไปซื้อท่อนะครับ อยู่ทางนี้ครับคุณผู้ชมอำเภอกันทรวิชัยเลยสี่แยกไฟแดงมา มาเลี้ยวตรง ที่เขาเขียนว่าบ้านมะค่านะครับมาอีกประมาณสามกิโล วัดท่านก็จะอยู่ทางเข้าวัดนะครับจะ อยู่ข้างๆกับร้านขายของชำเลยร้านก่อสร้างมา
ก่อ ก่อสร้างครับ
เอาฝากทีมงานหน่อยฝากฝากถึงทีมงานทั้งหลายหน่อย
ครับ ย่ามกูเงยเมื่อยนี่พวกบุมีมาสูบช่วยกูเลย
อ่า
ย่ามสบายสบายดิมาดีแท้ๆเออน้ำกันนั่นละผู้ผู้ผู้ปัญญาคือกันนั่นแหละครับ
อันนี้บอกคนอื่นบอกทีมงานนะ <laughs> เอาเลย อ่ะอีกสักหน่อยก็จะตัดท่อประกบนะครับเพื่อคือเพื่อที่จะขึ้นถังนะครับตอนนี้หลวงตาท่านก็ไปซื้อของให้อ่ะสู้ครับเป็นการทำ ถวายท่านด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้มาคาดหวังกำไรอะไรจากวัดวาศาสนาครับ เด็กวัดนะเด็กวัด ท่านก็ยังสร้างไม่เสร็จหรอกครับเนอะ ภาวนาไว้ขอรางวัลที่ ขอรางวัลที่ห้าสักสามสิบใบก็พอแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> ไม่โลภเลยนะ